อัปเดตล่าสุดสื่อเกาหลีรายงาน blackpink ต่อสัญญากิจกรรมวงกับ วาย จี แต่ลิซ่าตัดสินใจเป็นอิสระ เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจและติดตามกันอย่างมากมายค่ะสำหรับประเด็นการต่อสัญญาของสาวๆไอดอล K-pop blackpink กับค่ายต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment โดยสัญญาของทั้งสี่สาวได้สิ้นสุดลงเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และมีประเด็นข่าวลือเกี่ยวกับการต่อสัญญาของสี่สาวออกมามากมายนั้น โดยความคืบหน้าล่าสุดจากรายงานพิเศษของสำนักข่าวมุนฮวาอิลโบ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ได้เปิดเผยว่า blackpink ได้ตกลงกับ วาย จี Entertainment เพื่อดำเนินการกิจกรรมกลุ่มต่อไป และในบรรดาสมาชิกมี สอง คนที่ต่อสัญญากับ วาย จี แล้ว โดยมีข้อตกลงว่าทั้ง สี่ คนจะดำเนินกิจกรรมแบบกลุ่มต่อไปกับค่ายต้นสังกัดเดิม ทว่าทั้งหมดจะสามารถไปทำกิจกรรมโปรโมทซิงเกิลหรือผลงานแบบเดี่ยวกับต้นสังกัดอื่นๆได้ โดยทาง วาย จี ได้ยืนยันแผนการที่จะทำข้อตกลงอย่างเป็นทางการกับสมาชิกที่เหลือเมื่อเซ็นสัญญาแล้ว โดยก่อนหน้านี้ วาย จี กล่าวในรายงานไตรมาสเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า เรายังคงอยู่ในระหว่างการเจรจาสัญญาแบบรายบุคคล เกี่ยวกับสัญญาพิเศษของพวกเธอ ซึ่งผลลัพธ์การเจรจาทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ผ่านเอกสารเกี่ยวกับการลงทุนของบริษัทต่อไป อย่างไรก็ตามค่ะ สถานะของสัญญาพิเศษระหว่างสมาชิกทั้ง สี่ คน และ วาย จี ยังคงไม่แน่นอน จนถึงขณะนี้ยังไม่มีสมาชิกคนใดออกมาเปิดเผยว่าได้ต่อสัญญากับ วาย จี โดยก่อนหน้านี้น้องลิซ่าได้ตัดสินใจที่จะเดินทางตามเส้นทางอิสระตามรายงานของมูลฮวาอิลโบ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ในบทความเรื่องการต่อสัญญา วาย จี ของลิซ่า blackpink ไม่แน่นอน และสมาชิกคนอื่นๆ ยังได้สำรวจข้อตกลงกับบริษัทต่างๆอีกด้วย นอกจากนี้สมาชิกบางคนยังคงพิจารณาสัญญากิจกรรมส่วนบุคคลกับ วาย จี ซึ่งทางเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมกล่าวว่า มีข้อเสนออยู่บนโต๊ะพร้อมมูลค่าสัญญานับหมื่นล้านวอน หรือหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีสมาชิกที่เชื่อว่าจะต่อสัญญากับทางค่ายและร่วมทำงานกับ วาย จี ต่อไป ซึ่งสนับสนุนกิจกรรมของ blackpink มาจนถึงตอนนี้ และยังคงหารือกับ วาย จี ทั้งนี้ภายหลังข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ และเพื่อเป็นการตอบกลับรายงานดังกล่าว ทางแหล่งข่าวจาก วาย จี Entertainment ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการต่อสำนักข่าวนิวเซนว่ายังไม่มีอะไรยืนยันใดๆ และเรากำลังหารืออยู่ ซึ่งหลังจากที่มีรายงานนี้ออกมาก็ทำให้หุ้นของเอเจนซี่ K-pop อย่าง วาย จี Entertainment เพิ่มขึ้นมากว่า สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของสี่สาว blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ